ขอบคุณลูกค้านะคะ จากน้ำพองนะคะ มารับโครงมุ้ยเล้งบางนา เอ็ม แอล หนึ่งสองห้า นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคายังมีโปรโมชั่นนะคะ ตัวนี้รับเองหน้าร้าน สามหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะลูกค้าสำหรับโครงมุ้ยเล้งบางนานะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากให้จัดส่งนี้ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทนี้ส่งถึงหน้าบ้านนะคะ ถ้า สามหมื่นเก้าพัน บาทนี้ร้านเราจัดส่งถึงหน้าบ้านเลย มารับเองที่ร้านขับรถมานะคะ ก็จะอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ตัวนี้มีน้ำมันเกียร์แถมให้ด้วยนะคะสำหรับโครงมุ้ยเล้งบางนา เอ็ม แอล หนึ่งสองห้า ราคาก็คุ้มๆเลยค่ะ ขายดีนะคะโครงมุ้ยเล้งบางนา เอ็ม แอล หนึ่งสองห้า ตัวนี้ย่ำนาเกียร์สองได้เลยนะคะ กระทัดรัดคล่องตัวนะคะโครงมุ้ยเล้งบางนา ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ร้านเราเป็นตัวแทนจำหน่ายโครงมุ้ยเล้งบางนานะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อใบสี่นิ้วค่ะ ล้อใบสี่นิ้ว วันนี้ก็มีลูกค้ามาเดินทางมารับเองนะคะ สองสามเจ้านะคะ ตัวนี้กำลังเป็นที่นิยมเลยนะคะสำหรับร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์โครงตานกเราก็มีนะคะโครงตรานกบางคนหอเรือ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งสี่หนึ่งนะคะ หนึ่งหกนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ ราคามารับเองหน้าร้านนะคะ ของแถมมีให้นะคะ เครื่องยนต์เราก็มีนะคะ เครื่องยนต์เราก็มีลูกค้าอยากได้รับครบเซ็ตครบชุดก็เชิญได้ที่ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ